สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมีนกลับไปอยู่ที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีตุล เรามาดูว่าดาวเสาร์ย้ายน่ะจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีตุลนะคะ วันที่ 23 สิงหาคมเนี่ยดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมีนกลับไปที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ราศีกุมเนี่ยประมาณสัก 5จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะ ประมาณสัก 5-6 เดือนเนี่ย ในระยะเวลา 5-6 เดือนเนี้ย ดาวเสาร์คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวเสาร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ มาอยู่ในปุตตะ มองได้ว่าบางคนนะ จะมีคนในครอบครัวเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือดูแลบุตรบริวารให้คุณเองก็ได้ค่ะ หรือมีการเดินทางกันในครอบครัวก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีการ ใช้บ้านเนี่ยมาทำธุรกิจ ทีนี้ทำธุรกิจเนี่ยของคนแตกต่างกันไป ธุรกิจอะไรล่ะ เดี๋ยวมาดูกัน บางคน ก็มีเกณฑ์ซื้อขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนก็มีการที่จะ ลงมือทำว่า กิจกรรม ในครอบครัวหรือทำอะไรธุรกิจในครอบครัวเล็กๆก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ ในราศีกุม ดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวพระราหู เสาร์ พระราหูเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรใหญ่ คู่โชคลาภ แสดงว่าสิ่งที่จะทำนะ ไม่ว่าจะเรื่องการซื้อขายบ้านรถที่ดินอะไร ก็ มีโอกาสที่จะขายได้ ซื้อได้แล้วก็กันไปนะ แล้วทีนี้ ดาวพระราหูอ่ะ ตอนนี้เป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือน ปุตตะใช่ไหมคะ นี่แหละบางคนน่ะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรเกิดขึ้นได้ อาจจะมีบุตรบริวารคุณน่ะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพื่อ ให้ธุรกิจคุณโปรเจกต์คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ ก็ต้องดูว่าเขาจะมาช่วยเหลือยังไง หรือบางคนน่ะบุตรบริวารคุณเองก็อาจจะมีการเนี่ย ที่จะมาชวนทำธุรกิจอะไรเงี้ยในบ้านใช้บ้านทำธุรกิจเช่น อย่างคนเนี่ยพระราหูเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นการชวนกันทำพวกค้าขายออนไลน์ในบ้านไหม บุตรบริวารคุณก็จะช่วยเหลือคุณเหมือนกัน แต่ทีนี้ จะช่วยเหลือได้ เต็มที่หรือไม่เต็มที่คุณก็ต้องดูว่าพื้นเดิมเนี่ย พระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนอะไร เป็นประเป็นเกษตรไหมเห็นไหม เป็นนิดไหมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนิดกับปะหรืออยู่เรือนอริมรณะวินาศอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็อาจจะช่วยได้ปรับปลายก็ได้นะก็ให้ดูของแต่ละคนนะคะเป็นเรื่องอะไรเนาะ หรือเขาจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ อาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนก็ได้ค่ะ การตกแต่งบ้านเรือน การรีโนเวทบ้านเรือนก็ได้ หรือก็ว่าไปของแต่ละคน แต่ทีเนี้ยคือคู่นี้ก็เป็นคู่มิตรใหญ่ เป็นคู่โชคลาภ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ บางคนเนี่ย <coughs> ขอโทษนะคะ บางคนเนี่ยถ้าใครชอบเสี่ยงโชค ประเภทชิงโชค ชิงรางวัล เป็นเรื่องของบ้าน เรื่องของรถ ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะ ชาวราศีตุลต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็มีคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ